นะคะ เราจะมาลองลิปน้อง INGLOT นะคะ ลิปดูโอวันนี้เยิ้มนิดนึงนะคะ จะเป็นลิป liquid นะคะ ออกมาจะแบบเป็น gloss นะคะ อันนี้จะมีเหมือน shimmer เล็กๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อ matte ธรรมดานะคะ อันนี้เราก็จะลงสีธรรมดาที่ไม่ใช่กลิตเตอร์นะคะ เพื่อนสามารถใช้พู่กันได้นะคะ ตามสะดวกเลย อันนี้จะเป็นเบอร์ 14 นะคะ สีนูดเป็นลิปดูโอนะคะทุกคน แพ็กเกจน้องน่ารัก จะให้ feel แบบสายฝอ แล้วเราจะใช้ฝั่งนี้กันนะคะ เป็นแบบออก shimmer วิงวิงนิดๆค่ะ อันนี้ออกสีนูดนะคะ สีนี้ขายดีมาก แล้วก็ใช้ได้ทุกเฉดสีผิวนะคะทุกคน ใครแบบผิวคล้ำหรือ honey นิดนึงอะก็จะแบบสายฝอเลย หรือใครผิวขาวชมพูขาวเหลืองก็ได้อยู่ค่ะ อย่างของแป้งกับแป้งผิวขาวเหลืองอะก็ได้อยู่นะ ออกเรื่องนี้ ใครจะไปมีกาอย่างอื่นก็ยังได้เลยค่ะ